สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้เป็นภาษาอังกฤษอ่านเขียน 5 บทที่ 1 นะครับ ตอนที่ 6 หรือว่าคลิปที่ 6 นะครับ แต่เป็นคลิปที่ 6 ตอนที่ 2 นะครับ เป็นการ สอนเป็นการแนะนำนะครับ นักเรียนให้ทำแบบฝึกหัดที่แบบฝึกหัดข้อ D นะครับ อยู่หน้า 6 กับหน้า 7 นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนนะครับที่ทำการบ้านมาส่งแล้วหลายคนทำข้อนี้ไม่ถูกนะครับครูก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะมาทำคลิปที่มันดูให้มันละเอียดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นักเรียนก็จะได้นะครับทำให้มันผิดน้อยลง หรือว่าถ้าดีก็คือทำให้ถูกทุกข้อนะครับมาดูนะครับจุดมุ่งหมายของแบบฝึกหัดนี้นะครับ จุดมุ่งหมายของแบบฝึกหัดนี้ก็คือนะครับ เรามีอะไรครับ เรามีคำพูดเดิมนะครับครูให้อันนี้เป็นคำพูดเดิมนะครับตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นคำพูดเดิมก็คือคำพูดต้นฉบับเนาะบอกว่าอะไรครับ แม่ของฉันเนี่ยประโยคนี้นะครับ มีประธานคือแม่ของฉันนะครับ แล้วก็มีคำบรรยายนะครับ คือสวยอย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมฮะ ก็คือคำว่าสวยนี่นะครับ มาทำหน้าที่อะไรนี่มานะครับบรรยายคำว่าแม่เนี่ยนะครับคำว่าแม่นะว่าแม่สวยใช่ไหมครับ เอาละคราวนี้เราจะมาเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ เอานี้มาเปลี่ยนนี่เป็นต้นฉบับนะครับ เปลี่ยนมาเป็นนะครับ นี่ คือนะครับ แม่ที่สวยของฉันนะครับของฉันหายไปแล้วนี่แม่ที่สวยของฉันอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับสองประโยคนี้เห็นไหมครับสองคำพูดนี้จะเห็นได้ว่ามันมีความหมายเหมือนกันเลย เพียงแต่มันยังไงครับมีวิธีการพูดที่แตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับ เอาละนะครับแล้วก็มาเข้าสู่ ที่เป็นภาษาอังกฤษเราเลยเนาะนี่ครูเปรียบเทียบภาษาไทยกับภาษาอังกฤษให้เห็นนะครับ ว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรนะครับ เอาละอันนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตลบก่อนเนาะโอเค เอาละ แต่ว่าครูจะเริ่มจากประโยคที่มันง่ายๆก่อนนะครับนะครับ นี่ก็จะเป็นที่อยู่ในตารางนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าประธานนะครับ ประธานก็จะเป็น this he she it แล้วก็ they นะครับ นักเรียนเลือกเอาตรงนี้คำเหล่านี้ไปเป็นประธานได้ เวลาใช้คำพูดใหม่นะครับ ที่อยู่ข้างล่างนี้เนาะ ส่วนคำกริยานะครับ ก็จะมีให้เลือกกับ is are และก็ was นะครับ นะถ้าเป็นประโยคต้นฉบับเขาเป็นปัจจุบันเราก็ใช้เลือก is เลือก are นะครับ เนาะส่วนถ้าเป็นอดีตเราก็จะเลือก was นะครับ ถ้าเราเลือกนะครับเลือก this he she it เป็นประธานนะครับ ส่วน they นะครับ ถ้ากรณีต้นฉบับเขาเป็นอะไรที่มันเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสิ่งของ หรือสถานที่ก็ตามที่มันมากกว่าหนึ่งนะครับ คือ they คือคำนี้เนาะ ถ้าอะไรครับ ถ้าเราเลือก they นะครับกริยาจะต้องเป็นอะไรครับ จะต้องเป็น were นะครับ จะต้องเป็น were คือเป็นตัวนี้นะ ช่องนี้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับ ถ้าคำนามที่เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ ถ้ามันเป็นอะไรครับ เป็นนามที่มีนับได้นะครับ แล้วก็มีแค่1อันนะครับ เราก็จะเลือก an และ a ใส่เข้าไปด้วยตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคำบรรยาย อย่างเช่นประโยคในภาษาไทยคำนั้นคำบรรยายคำว่าแม่ก็คือคำว่าสวยครับ เราก็จะมาใส่ตรงนี้ คือเอามาใส่หน้าสิ่งที่เราบรรยายนะครับโอเค อธิบายตารางแล้วเนาะนะครับ ใครไม่ทันก็กลับไปนะครับ กลับมาแล้วก็มาดูกอบรรยายอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครูจะยกประโยคตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับมาดูประโยคนี้นะครับ This cat เอาละ this cat นี่ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับ this cat ดูนะกริยาคือ is นะครับ คำบรรยาย this cat คือคำว่า red ก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเราก็จะบอกว่าอะไรครับ แมวนี้ แมวตัวนี้แดง เห็นไหมครับ แมวตัวนี้แดงนะครับ ถ้ามันมีคำบรรยายแบบนี้นะครับ แล้วมันไม่มีคำอื่นที่เป็นคนสัตว์สิ่งของอยู่ตรงนี้เนาะมาตรงนี้คำว่า is ตัวนี้ไม่ต้องแปลนะครับ แต่จะได้ความหมายประมาณว่า แมวตัวนี้แดงนะครับดูนะ คราวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนและจะเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากประโยคเนี่ยนะครับมี this อยู่แล้วเราเลือกเอาประธานคือคำว่า this นะครับเราจะเลือกเอาประธานคำว่า this นะครับ this เลยนะครับ เสร็จแล้วกริยามันเป็น is นะครับ เราก็เลือกเอา is นี่ในช่องที่เป็นกริยานะครับ ส่วนจำนวน cat เนี่ยไหมครับ cat มันมีตัวเดียวนะครับ เรา cat ใส่ตรงนี้ cat ตัวเดียวนะครับ คำบรรยายคือคำว่า red นะครับ เราเอาคำว่า red นะครับ เนื่องจากอันนี้มีตัวเดียวเราเลือกเอา a มาเห็นไหมครับ เราก็จะได้ประโยคใหม่แล้วก็คืออะไรครับ This is a red cat นะครับ ก็แปลว่านี่คือแมวโอ้ยต้องใส่ full stop ด้วยนะครับ นี่คือแมว สีแดงหนึ่งตัว นี่เห็นไหมครับ ได้ความหมายเหมือนเดิมเลย แมวจริงก็ตัวเดียวเห็นไหมครับเขาไม่เติม s เนี่ยครับ ก็คือแมวตัวเดียว ตัวนี้เนี่ยครับ แดงเห็นไหมครับ นี่คือประโยคต้นฉบับนะ ส่วนประโยคใหม่คือ นี่คือแมวสีแดงตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ เอาละอย่างนี้นะครับอันนี้ได้แล้ว เอานะครับลองเอาอันต่อไปบ้างอ่ะเผื่อใครยังไม่เข้าใจเนาะก็เอาใหม่ครับ เดี๋ยวมันลบไปด้วย โอเค The house คราวนี้ the house H O U S E นะครับ สิ่งที่พูดถึงคือ the house นะครับ ประโยคนี้ is หายหายหาย is นะครับ is อะไร is new new คือคำบรรยายนะครับ นี่ บ้านหลังนี้เนี่ย บ้านหลังนี้นะครับ S O U S E นี่คือ house นะครับ บ้านหลังนี้ใหม่ new ใหม่นะครับใหม่ เอาละคราวนี้ครูจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเป็นคำพูดใหม่นะครับ ที่มีความหมายเดิมนะครับ The house มันเป็นสิ่งของเนาะ แล้วก็มีบ้านหลังเดียว เลือกเอาอะไรครับ เอาคำว่า it นะครับ เอาคำว่า it คำนี้นะ it นะครับ ที่แปลว่ามันเนาะ พอคำว่า it นะครับ มันแทนสิ่งของหรือสัตว์ที่หรือสถานที่นะครับ ที่เป็นสิ่งเดียว เราก็เลือกคำว่า it เอา it มากริยามันเป็น is เราเลือกเอา is เหมือนเดิมนะครับ เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็เราเอาคำนี้นะครับคำว่า house ในตรงนี้มาไว้ตรงนี้ H O U S E house นะครับ มาให้ตรงคนสัตว์สิ่งของนี่เนาะ แล้วเราก็อะไรครับ เนื่องจาก house มันเป็นบ้านหลังเดียวใช่ไหมครับ เราเอา a นะ พอเอา a นะครับ นี่คือคำบรรยายคำว่า news เนี่ยนะครับ คือคำบรรยายบ้านนะครับ มันบรรยายบ้านหลังนี้นะครับ เราเอาคำบรรยายมาอยู่ตรงนี้ news นี่ ก็จะเป็นอะไรครับ มันคือบ้านใหม่หลังหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ของเดิมคือบ้านหลังนี้ใหม่อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้อันเดิม โอเคเนาะเห็นไหมครับนะครูจะยกประโยคที่มีอะไรครับ มีคำบรรยายเนี่ยคำเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวแต่ในแบบฝึกหัดเรามันจะมีคำบรรยาย 3คำนะครับ 2คำบ้าง 3คำบ้างนะแต่ก็มันก็จะมีวิธีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันมีหลักก็คล้ายๆกันลองดูประโยคนี้นะครับ The house อีกเหมือนกันเอา the house เอาง่ายๆนะ S A นะครับ the house เป็นประธานเนาะกริยาคือโอ้ the houses ครับมีหลายหลังเนาะกริยาคือ were were เห็นไหมครับ were เนาะ were new ตอนนู้นนะ เมื่อตอน 10 ปีที่แล้วเนาะบ้านหลังนี้มันใหม่มากเลย แต่ตอนนี้มันเก่าแล้วเห็นไหมครับ คือพูดถึงเนาะคำว่าใหม่เนี่ยมันตอน 10 ปีที่แล้วก็เลยเขาเลยใช้ were แล้วที่ใช้ were เพราะว่าบ้านมันมีหลายหลังสังเกตจากเติม s ตรงนี้นะครับคราวนี้จะเปลี่ยนคำพูดใหม่บ้านนะครับมันมีหลายหลังดังนั้นครูจึงเลือกใช้คำว่า They เห็นไหมครับนึงใช้คำว่า they เนาะ they คือคำนี้แปลว่าพวกเขาทั้งหลาย ถ้ามันแทนคน แต่นี่มันแทนบ้านก็แต่ว่าพวกมันทั้งหลายก็คือพวกบ้านทั้งหลายเนี่ยนะครับ เขาบังคับอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คืออะไรครับ they ต้องใช้คู่กับ were นะครับ They were new นี่คือคำบรรยายเนาะ new แต่เราให้เอาอะไรครับ เอา house มาอยู่ตรงนี้ H O U S E S นี่ houses นะครับแล้วเราก็ใส่ full stop นะ เนื่องจากว่าบ้านมันมีหนึ่งหลัง ไอ้คำบอกจำนวนที่เป็น an กับ a นี่หรือ a เนี่ยนะครับ คือเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเราจะไม่ใส่นะครับ ตรงนี้จะไม่ใส่นะ ไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่นะ ถ้ากรณีตรงนี้นะครับ มันมีมากกว่า1นะนามคำนามตรงนี้นะครับ มีมากกว่า 1 ไม่เอาใส่ an ไม่ใส่ a นะครับ เราก็จะได้คำพูดใหม่ว่าอะไรครับ พวกมันเพราะเราแทนบ้านนี่ใช่ไหมครับคำว่า they คำนี้แทนบ้านก็ต้องแปลว่าพวกมันเนาะถ้ามันแทนคนก็แปลว่าพวกเขานะครับ ที่มีมากกว่า 1 คน ถ้าแทนบ้านมากกว่า 1 หลังก็พวกมันนะครับ ถ้าแทนสัตว์มากกว่า 1 ตัวก็พวกมันเหมือนกันนะครับ พวกมันก็คือบ้านเนาะ were ก็คืออะไรครับเป็นบ้านนะครับที่ใหม่นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ houses คนได้ยินคำว่าออกเสียง z ก็รู้ว่าบ้านหนึ่งหลังแล้ว แต่ถ้าคนเห็นตัวหนังสือเห็นเติม es ก็รู้ว่าบ้านมากกว่าหนึ่งหลังนะครับ ถ้าคนไม่เห็นตัวหนังสือแต่ได้ยินเวลาพูดว่า houses ก็เป็นไงครับ ก็จะรู้ว่าบ้านมันมากกว่าหนึ่งหลังเนาะอ่ะโอเคนะครับ นี่ประโยคนี้ครูลบเนาะนี่เป็นประโยคง่ายๆนะครับ ขอลบนิดนึง เอาละคราวนี้ครูมาลองใช้ประโยคยะประโยคที่มันมีคำบรรยายมากกว่าหนึ่งคำบ้าง เอาอย่างดูคำนี้นะครับ ขอเปลี่ยนหน่อย เอาเป็นสีน้ำเงินดีกว่า อ้าว อุ้ย ลบลบซะนี่ The car นะครับ the car คือรถยนต์เนาะ รถยนต์เป็นไงครับ has เขาใช้กริยา has นะครับ has เป็นปัจจุบันเนาะบ้านรถมันคันเดียวครับ มัน has แปลว่ามีเนาะ แต่ถ้ามันรถหลายคันเขาจะใช้ have นะครับ have แต่ตรงนี้มันรถคันเดียวนะครับ ก็เลยใช้ has เนาะ ไม่ใช่ s เนาะไม่มีนะครับ The car has four wheels นะครับคำบรรยายตรงนี้คือ F O U R four นะครับ แปลว่าสี่เนาะ wheel แปลว่าล้อ นี่ E E L นะครับ เติม s ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ The car has four wheel นะครับ เอาละคราวนี้เราต้องการจะเปลี่ยนคำพูดใหม่นะครับ The car นะครับ มันเป็นรถคันเดียวนะครับ เป็นรถคันเดียวนะครับ เป็นรถคันเดียว เราเลือกใช้อะไรครับ it เพราะมันเป็นสิ่งของ เราก็จะใช้คำว่าอะไรครับ It ตรงนี้เนาะในแถบนี้นะครับ เราเลือกเอาคำว่า it นะคำนี้นะครับ it กริยามัน has นะครับ has แสดงว่ามันเป็นปัจจุบันเนาะมันเป็นปัจจุบันใช่ไหมครับ เราใช้ it นะครับ เพราะฉะนั้นกริยาที่คู่กับ it ก็คือ is นะครับ เลือกเอามาคำเดียวเนาะ is อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เอาละคราวนี้เราเอาคำที่อะไรครับ ตรงนี้เนาะคำนี้เนาะนะครับ มันมาบรรยายคำว่า car ใช่ไหม แต่ให้เราเอา car มาวางก่อนก็คือ car ตรงนี้นะครับ car แล้วก็ใส่ full stop ไว้รอเลย เสร็จแล้วนะครับ เอาคำบรรยายตรงนี้ให้เราเป็นอะไรครับ ขอสีแดงดีกว่าเนาะจะได้ชัดๆตรงนี้นะครับ four F O U R four four อะไรครับ four wheel W H E E L จริงๆมันเติม s ใช่ไหมครับ ของเดิมเขาเติม s อย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่พอเรามาเอามาบรรยายหน้าคำนามอย่างนี้นะครับคำอย่างนี้นะครับ เอามาวางไว้หน้านี้ ให้เรานะครับ เปลี่ยนนะครับ คำที่มันเติม s เนี่ยครับ เปลี่ยนให้มันกลับไปเป็นคำที่อะไรครับ ไม่ต้องเติม s นะครับ ให้กลับเป็นสิ่งเดียวนะครับ ตรงนี้ลบทิ้งเลยนะครับ ลบทิ้งเลย ไม่เอาไม่เอา ลบอึ๊บนี่อย่างเงี้ยครับ นี่คือหลักที่1นะครับ กรณีคำบรรยายมีมากกว่า 1คำนะครับ ในที่นี้คือคำว่า four คือ 4 กับล้อนะครับ ให้เราอย่างแรกเลยคำไหนที่มันเติม s นะครับ เราก็อะไรครับ ให้เราให้ลบ s ทิ้งนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ อันที่2ก็คือหลักการที่2นะครับ ก็คือให้ใส่เนี่ยครับ เครื่องหมายอะไรครับ ให้ใส่เครื่องหมาย dash นะครับ คือเครื่องหมายวรรคตอนนะครับ dash เข้าไปนี่ หรือว่าถ้าเหมือนไทยๆเราก็คือคล้ายๆ เครื่องหมายลบเนี่ยนะครับ ให้ใส่ไประหว่างคำที่ขยายนะครับ มันมี2คำก็ใส่ไปเครื่องหมายเดียวนะครับ ระหว่างคำนั้นนะครับ เอาละเสร็จแล้วอีกอันนึงคำตรงจำนวนมาดูบอกจำนวนนะครับ เนื่องจาก car มีคันเดียวนะครับ มีคันเดียวแล้วคำที่อะไรครับ อะไรครับ ตามหลังเนี่ยตัวคำบอกจำนวนเนี่ยนะครับ เป็นขึ้นต้นด้วยตัว F ไม่ใช่ A E I O U ไม่ใช่ A E I O U เราก็เลือกใช้ a นะครับอย่างเงี้ยก็จะได้ประโยคใหม่ว่ามันเป็นรถยนต์4ล้อคันหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ4ล้อ wheel แปลว่าล้อเนาะ4ล้อคันหนึ่งนะครับนี่จบแล้วประโยคนี้เราก็จะได้กับเหมือนกับ รถยนต์มี4ล้ออย่างเงี้ยครับ ก็อะไรครับก็จะได้อะไรครับ ก็จะได้ประโยคที่มีความหมายเหมือนเดิมแต่นะครับแต่ว่าอะไรครับ เปลี่ยนวิธีการเรียงคำใหม่เขียนคำใหม่อะไรอย่างเงี้ยเล็กน้อยนะครับเพื่ออะไรครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อไม่ให้มันเป็นยังไงครับเพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อไงครับใช่ไหม ก็ต้องเปลี่ยนบ้างไม่ใช่ว่าใช้คำพูดแบบเดียวประโยคตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้คำมันน่าเบื่อไงครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีวิธีการพูดหลายแบบเนาะ แล้วก็อะไรครับมันก็จะทำให้สิ่งที่พูดไม่น่าเบื่อนะครับอ้าว เสร็จแล้วมาลองมาดูตัวอย่างในหนังสือบ้างนะครับตัวอย่างในหนังสือตัวอย่างในหนังสือหน้า6นะครับ ถ้าใครหยุดไว้ก่อนนะเพื่อเปิดหนังสือหน้า6นะครับครูเปิดให้เลยนี่เห็นไหมครับ ดูนะครับ ประธานของประโยคนะครับประโยคแรกนะครับอยู่ที่หน้า6หน้า6หรือหน้า7อ๋ออยู่หน้า7นะครับขออภัยหน้า7นะครับนักเรียนนะครับ นี่ประโยคแรกครับบอกว่า this อะไร this man this man แปลว่าผู้ชายคนนี้เนาะนี่เราพูดถึงผู้ชายคนนี้ทำหน้าที่เป็นประธานนะครับกริยาของเขาคือ is นะครับคำบรรยายนะครับมันเป็นบรรยายที่มี3คำเลยหนึ่งก็คือ30 years y e a r s นะครับเพราะว่ามัน30ปีคำว่า year เลยเติม s เข้าไป o o l d อย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมครับเสร็จแล้วเรามาเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นนะครับเปลี่ยนคำพูดใหม่นะครับผู้ชาย this ถ้ามันมีนะครับคำประธานมีคำว่า this ก็ให้เราเลือกใช้คำว่า this เลยนะครับ this นี่อย่างนี้นะครับ this กริยาคือ is เราก็เอา is มาเหมือนเดิมนะครับ เป็นปัจจุบัน is เหมือนเดิมนี่ส่วนคำขยายตรงนี้คือคำขยายนะครับก่อนคำขยายเราเลือกเอาคำที่เราต้องการที่จะถูกขยายเนี่ยนะครับก็คือคำนามคำนี้เอามาไว้ตรงนี้ก่อนเป็น man เห็นไหมครับเราใส่ full stop เลยมันต้องเป็นคำสุดท้ายนะครับ นะครับผู้ชายคนเดียวผู้ชายคนเดียวอ๋อเราเลือกตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับเอาคำลงมาก่อน เอาคำที่จะขยายลงมาก่อนเราต้องเอามานะครับ30เลย30 year เห็นไหมครับอย่างที่ครูบอกก็คืออะไรครับคำว่า year เนี่ยมันของเดิมนะครับเขาเติม s เวลาเรามาบรรยาย คำนามนะครับอะไรเงี้ยเราต้องไม่เติม s เนาะแล้วก็คำว่าอะไรครับ o อ๋อนี่3เห็นไหมครับคำบรรยายมี3คำเห็นไหมครับคำบรรยายมี3คำสิ่งที่ต้องใส่อีกอันนึงคืออะไรครับนอกจากลบ s ออกแล้วนะครับก็คือต้องใส่อะไรเข้าไปนี่ใส่เครื่องหมาย dash นะครับเพื่อ punctuation หรือเครื่องหมายวรรคตอนนะครับนี่เป็นกฎของเขานะครับเป็นกฎของเขาเวลาเอาคำมากกว่า1คำมาขยายคำนามคำเดียวอย่างเงี้ยครับก็จะต้องอะไรครับใส่ punctuation คือเครื่องหมาย dash เข้าไป มาดูเลข30 30มันออกเสียงเป็น 30 ก็คือเสียง t นะครับ 30 เสียง t ดังนั้นไม่ใช่ e A e I O U ดังนั้นคำบอกจำนวนเพราะเนื่องจากต้องใส่ด้วยเพราะว่าผู้ชายมันมีคนเดียวใช่ไหมครับต้องใส่ด้วยก็ใช้เลือกใช้คำว่า a อย่างเงี้ยครับก็เปลี่ยนเป็น this is a 30 years old man แปลเป็นนี่คือผู้ชายนะครับ อายุ 30 ปี คนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ความหมายเดิมเหมือนกับอะไรครับ this man ก็คือผู้ชายคนนี้อายุ 30 ปีเห็นไหมครับ ความหมายเดิมนะเอาละต่อไป ลบแล้วนะครับ ตัวอย่างที่ 2 บ้างตัวอย่างที่ 2 ก็คืออะไรครับThe book the book พูดถึง the book เนาะก็คือประธานนะครับ has คือกริยาเห็นไหมครับกริยาเป็นปัจจุบันเนาะหนังสือเล่มเดียวจึงใช้ has เนาะ has อะไรครับ นี่คำบรรยายคือ 200 page P A G E S นี่อย่าลืมนะครับของเดิมเขาเติม s ด้วยเอาละคราวนี้เรามาเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นนะครับ the books the book เป็นหนังสือเล่มเดียว เป็นสิ่งของเราเลือก it เราเลือก it คำนี้นะครับ เราเลือก it เนาะก็จะเป็นอะไรครับ เป็น it it นะครับ เสร็จแล้วกริยาเนี่ยนะครับกริยานี้ไม่ใช่ is am are ใช่ไหม เราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรครับ เนื่องจาก it มันใช้คู่กับ is เราก็กับ is ตัวนี้นะครับ เราก็เลือก is นะ เสร็จแล้วมาดูคำนามที่เราจะไปวางไว้ท้ายคือคำว่า books เรามาวางไว้ท้ายนะครับ ใส่ full stop ซะ เสร็จแล้วอย่างนี้นะครับ คำบรรยายคือ200 page 200 มา แล้วก็อะไรครับ page P A G E สิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรครับ ตัด s ออกนะครับ ไม่เอา s มาด้วยนะ ไม่เอานะครับ สิ่งที่ 2 คือมันมี 2คำต้องใส่เครื่องหมาย dash หรือเครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยนะครับ ใส่ระหว่างนี้เห็นไหมครับ เอาละเข้ามาดูอุ้ยหนังสือหนึ่งเล่มนะครับคำบอกจำนวนก็ต้องเลือกอะไรครับ ตรงนี้ two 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 ก็ t นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว t ไม่ใช่ a e i o u ก็ต้องเลือก a อย่างเงี้ยครับ ก็เป็น it is a 200 page book อย่างเงี้ยครับ แปลเป็นไทยว่าหนังมันคือหนังสือ 200 เพจ200 หน้านะครับ เล่มหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นหนังสือที่มีขนาด 200 หน้าครับ คือมีหนังสือขนาด 200 หน้าเนาะเห็นไหมครับ ก็จะได้ความหมายเหมือนกับ ประโยคต้นฉบับเดิมคือหนังสือมี 200 หน้า เปลี่ยนเป็นคำพูดใหม่ก็คือมันคือหนังสือ มันคือหนังสือ 200 หน้าเล่มหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนเดิมโอเคเนาะอ้าวกลับ ลบแล้ว เอาละ คือ นะครับถ้าใครเข้าใจแล้วก็ทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกนะครับมาดูตรงนี้ the boy the boy พูดถึง the boy เนาะเด็กผู้ชายคนเดียวนะ กริยาคือ is 6 year old 6 year y e a r s year old อันนี้ก็คือคล้ายๆข้อไอ้ตัวอย่างในหนังสือข้อที่ 1 เลยเนาะนี่คือ 6 years old คือคำขยายนะครับ มาเปลี่ยนใหม่ก็จะเป็นอะไรครับ the boy เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหม เด็กผู้ชายกี่คน คนเดียว เลือกอะไรครับ เลือก he แล้วก็เป็น he เห็นไหมครับ he he กริยา he ต้องใช้คู่กับ is นะครับ he ใช้คู่กับ is เอาละ he ใช้คู่กับ is นะครับครูว่าครูผิดนะ จริงๆ ตรงนี้ต้องใช้ is หมดนะครับ are ไม่ต้องใช้นะเดี๋ยวครูขอลบนะครับ ขออภัย นี่นี่นี่ตรงนี้ไม่ต้องใช้ are นะนักเรียนนะ ไม่เอา are ลบ are นะครับ มีแต่ is นะครับ พวกนี้ใช้ is หมด ถ้าเป็นปัจจุบัน ถ้าเป็นอดีตใช้ was นะครับ ตรงนี้ก็จะลดตัวเลือกน้อยลงเนาะ แต่ are น่าจะมาอยู่ตรงนี้ are มาอยู่ตรงนี้นะครับ เอาละ are มาอยู่ตรงนี้อ๋อผิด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  ต้องเป็นปากกา กาปากกา เป็นปากกาหรือเปล่าเป็นปากกาแล้วโอเคนะครับ are มาอยู่ตรงนี้นะ ขออภัยนักเรียน are มาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันใช้ are นะครับ ถ้าเป็นเลือก they เนาะ แต่เลือกประธานว่า they เนี่ยครับ เป็นใช้ are แต่ถ้าเป็นอดีตนะครับใช้ were เอาละอ่ะ มาดูกลับมาที่ตัวอย่างนี้นะครับ the boys นะครับ เป็นผู้ชายเราใช้ he นะครับ is เรายกมาได้เลยนะครับ is ก็เพราะว่าเรา he มันใช้คู่กับ is เนาะ เอาละตรงนี้คราวนี้เราจะเอา boy เนี่ยครับ ตรงนี้เนาะมาไว้ที่สุดท้าย boys เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่ full stop ซะนะ เอาละเอาคำขยายคือคำว่า six years มันเติม year ที่ s เนาะเราไม่เติมเราลบออกนะครับ แล้วก็ old มันมี 3 คำนี่คำขยายของประโยคต้นฉบับอันนี้เราก็ต้องใส่อะไรครับ เครื่องหมาย dash นะครับ ระหว่างคำ3คำนี้นะครับ ก็ใส่ไป 2 เครื่องหมาย เพราะมันมี 3คำมีระหว่างอยู่ 2 ที่ใช่ไหมครับมาดู boy boy เป็นคนคนเดียวนะครับ เราบอกคำบอกจำนวนเราก็เลยใช้คำว่า a อย่างเงี้ยครับ เป็น he is a 6 years old boy โอเคนะครับ ก็จะได้แล้ว เห็นไหมโอเคเนาะนี่ครับอืบอืบก่อนนะ เอาละครับอ่ะมาดูอีกอันนึง เอาในแบบฝึกหัดเลยนะครับ เอาในแบบฝึกหัดสักอันเลยเอาประโยคนี้ครับ This bag This bag bag แปลว่าถุงเนาะ this bag นะครับ เขียนติดอันนี้เกินไปเดี๋ยวนักเรียนจะงง ลบไปเลย ใหม่นะครับ this bag this bag เนาะ this bag weigh กริยาเขาใช้ว่า weigh คำนี้แปลว่ามีน้ำหนักนะครับ W E I G S เติม s ด้วยนี่แสดงว่าเนื่องอันนี้เขาเติม s เพราะว่าถุงเนี่ยมันมีใบเดียวนะครับเป็นปัจจุบันนะครับกริยาต้องเติม s นี่เห็นไหมครับ แล้วก็คำบรรยายเขาบอกว่าอะไรนะ this bag weigh 7 7อะไรกิโลใช่ไหมครับกิโล เติม s เนาะเพราะมันมีตั้ง7กิโลเขาเติม s ใช่ไหมครับเอาละคราวนี้เราจะเปลี่ยนประโยคใหม่นะครับ this bag ครูบอกว่ามันมี this อยู่แล้วให้ใช้ this ได้เลยนะครับ this this นะครับ weigh คำนี้นะครับ this เนี่ยนะครับต้องใช้คู่กับอะไรครับ this ใช้คู่กับ is นะครับเป็นปัจจุบันครูบอกกริยาตัวนี้เป็นปัจจุบันเนาะก็เลยเป็น this is นะครับ ตรงนี้เราจะเอาคำว่า bag มานะครับเพราะเป็นคำนามที่เราต้องการจะให้คำบรรยายมาอยู่ข้างหน้าเราก็ bag มา full stop ซะแล้วก็อะไรครับ seven นี่คือคำบรรยายเนาะ seven โอเคนะครับกิโลกิโล เป็นไงครับมันเติม s เราไม่เติมนะครับเราไม่เติมเสร็จแล้วก็ยังไงครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ dash ใส่มาดูคำตรงนี้เอาละเนื่องจากถุงมันมีใบเดียวใช่ไหมครับก็มาดูตรงนี้ขึ้นต้นด้วยตัว s เราก็เลยเลือกคำบอกจำนวนว่า a อย่างเงี้ยครับเนาะก็เป็นอะไรครับ this is a 7 kilo bag ก็คือแปลว่าอะไรครับนี่คือถุง ที่ขนาด7กิโลนะครับ1ใบอย่างเงี้ยครับเห็นไหมโอเคใช่ไหมครับเอาละเนาะเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับแล้วครูจะนี้นะครับครูจะ ดูศัพท์ให้นะครับขออภัย ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวก่อน ทำไงดีอ๋อโอเครู้แล้ว ครูจะดูศัพท์ให้นะครับนักเรียนดูนะครับดูที่ศัพท์มันยากหน่อยนี่ อันอื่นรู้แล้วล่ะนี่คำนี้อย่าลืมนะครับ feet เนี่ยนะครับมันเป็นคำอะไรครับเวลามันเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับเป็นฟุตนะมันเป็น คำแบบคำนามเวลามันเปลี่ยนแล้วมันไม่ปกติครับฟุตถ้า1ฟุตนะครับมันจะเป็น1ฟุตแต่ถ้าพอเป็นมากกว่า1ฟุตมันจะเป็นอะไรครับเป็น feet อย่างเงี้ยนะครับคำนี้เป็นคำบอก หน่วยวัดความยาวนะครับมาตราของคนอังกฤษนะครับฟุตเป็น feet อย่างเงี้ยนะครับพอเวลาเราอะไรครับเราจะเอาตรงนี้ไปขยายใช่ไหมครับต้องเปลี่ยนตรงนี้จากฟุตไปเป็น จาก feet ไปเป็นฟุตนะครับอย่าลืมเนาะอ้าวอันอื่นนะครับเดี๋ยวดูศัพท์หน่อยดูศัพท์หน่อยอ้าวอันอื่นไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อืบอืบนี่ journey นี่นะครับ แปลว่าการเดินทางนะนักเรียน journey นะครับ แปลว่าการเดินทาง took คำนี้นะครับ เป็นกริยา แปลว่าอะไรครับ ใช้เวลานะครับ ใช้เวลา 2 สัปดาห์ การเดินทางใช้เวลา 2 สัปดาห์นะครับ เวลาเราเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับครูจะเวลาเราทำเสร็จแล้วต้องแปลได้ประมาณนี้นะครับ journey ใช่ไหมก็จะเป็นอะไรครับ ใช้มันใช่ไหมครับ มัน คือใช่ไหมครับ เป็นอดีตนะครับคำนี้อย่าลืมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสิ่งเดียวนะ การเดินทางในสิ่งสิ่งเดียวนะครับ เป็นอดีตต้องเป็นอะไรครับ ต้องใช้ was นะครับ ต้องใช้ was นะ มันคืออะไรครับ มันคือมันเนาะมัน คือ การเดินทาง2 สัปดาห์ มันคือมันอันเดียวนะครับ มันคือการเดินทางที่มีขนาด 2 สัปดาห์ที่ใช้ระยะเวลา 2 สัปดาห์อันหนึ่งอย่างเงี้ยครับนี่ ความหมายก็จะประมาณนี้เนาะคำที่ขยายคืออะไรครับนี่ 2 สัปดาห์นี้นะ ขยายคำว่าการเดินทางอันนี้นะครับก็แต่งให้ได้อย่างนั้นเนาะเอาละครับ เดี๋ยวดูข้ออื่นอีกcost นี่แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีราคา นี่เป็นปัจจุบันนะครับ ตัวนี้เขาเติม s ticket ใบเดียวนะครับ ticket นี่คือใบเดียวนะครับหรือเป็นสิ่งของนะ มีใบเดียวนะครับ มีราคาเท่านี้ นี่คือคำขยายใช่ไหมครับสองคำนี้ใช้ขยาย ticket นะอ้าว อันนี้ girls นะครับ นี่เป็นอดีตใช่ไหมครับ นี่หลายคนนะ นะครับ นี่ตรงนี้เหมือนข้อที่เคยพูดมาเนาะ โอเค แต่ข้อนี้ this bag weigh คุณนี้ครูทำให้ดูแล้วนะครับ มีน้ำหนักbottle คือขวดนะครับ hold คือบรรจุหรือจุได้นะครับ 2 ลิตร นี่เป็นอย่างนี้นะครับนักเรียนทำเลยนะครับ